สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมต้นกุยช่ายนะครับ อันนี้ตัดไปแล้วนะครับ ได้แตกมาใหม่นะครับ กำลังงามนะครับ บัวบกนี่ขึ้นทั่วเลยนะครับ เลื้อยเก่งมากเลยนะครับ ขนาดในแปลงยังเข้ามาได้นะครับ อันนี้ตัดเสร็จก็ ใส่ขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวแห้งนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็ตัดไป ไล่เลี่ยกันนะครับ อันนี้ตัดทีหลังเลยนะครับ อันนี้เพิ่งจะงอก มีต้นกระบองเพชรด้วยนะครับ น้องเขาเอามาใส่ไว้นะครับ แปลงนี้ก็เป็นกระบองเพชรนะครับ เป็นตอสามเหลี่ยมนะครับ นี่น้องเจ้าของสวนเอามาปลูกไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับ เป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะครับ พอเมล็ดร่วงก็ จะงอกขึ้นอีกนะครับ ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เอาแบบ มะเขือเทศ เชอรี่มาหว่านไว้ด้วยนะครับ งามมากเลยนะครับมะเขือเทศ ตรงนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับ ยาวมากต้นก็จะเริ่มล้มแล้วนะครับ กุยช่ายก็ปลูกง่ายนะครับ ดูแลง่ายด้วยนะครับ ต้นกำลังสวยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ